ตอนที่ 12 ชกอย่างบ้าระห่ำจางเตาเจ้าหมายความว่าอย่างไรสรรพนามที่เรียกเริ่มเปลี่ยนจางเตาหุบยิ้มหมายความว่าอย่างไรคืออะไรลูกสาวสุดที่รักของพี่ไม่ได้บอกพี่หรอกหรือคนที่ล่วงเกินจางเตาจะปล่อยผ่านไปง่ายๆเช่นนี้ได้อย่างไรกันหากวันนี้ข้าไม่ดึงศักดิ์ศรีกลับมาวันหน้าข้าคงไม่สามารถอยู่ต่อบนเส้นทางนี้ได้อีก ซูเฉิงขมวดคิ้วมองเขาบาดแผลเจ้าต้ายาเป็นคนทำหรือเขามองออกแต่แรกว่าจางเตาบาดเจ็บไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจจางเตาแต่หากจางเตาไม่เอ่ยเขาเองก็ไม่อยากถามให้มากความจางเตาฮึดฮัดกล่าวอย่างเย็นชาอย่ามาทำเฉยๆไม่รู้เรื่องกับข้าไม่คิดส่งคนมาให้ข้าใช่หรือไม่ เช่นนั้นก็ได้ เขาล้วงมีดสั้นออกมาจากอกปักฉับลงบนโต๊ะตรงกลางระหว่างเขาสองคนทิ้งมือไว้ข้างหนึ่งสายตาของซูเฉิงจับจ้องไปที่มีดสั้นอันเฉียบคมเล่มนั้นถ้าข้าทิ้งไว้ เจ้าจะปล่อยต้ายาใช่หรือไม่จางเตาจ้องกลับพร้อมหรี่ตายิ้มให้ก็ต้องดูอารมณ์ข้าก่อนถ้าข้าอารมณ์ดีเพียงอารมณ์ดีขึ้นมา ก็อาจจะไม่เอาเรื่องนางอ้วนสมควรตายนั่นก็เป็นได้ ซูเฉิงค่อยจับมีดสั้นขึ้นมาจากโต๊ะช้าๆจางเตาอดหัวเราะเยาะไม่ได้พี่ซูนะพี่ซูกับลูกสาวที่ทั้งอ้วนทั้งโง่แถมยังขายไม่ออกคนนี้เสียมือไปหนึ่งข้างมันคุ้มแล้วจริงหรือนึกย้อนไปสมัยฝ่าเหนือล่องใต้ด้วยกัน มีใครบ้างที่ไม่เรียกพี่ซูว่ามือดีชั้นยอดของหน่วยคุ้มกัน เสียงที่ตอบกลับไปคือเสียงทุ้มต่ำและเปี่ยมอันตรายของซูเฉิงเจ้าว่าใครคือนางอ้วนสมควรตายจางเตาชะงักวินาทีต่อมามีดสั้นในมือซูเฉิงพลันพุ่งตรงมายังตรงหน้าเขาเขาคิดไม่ถึงว่าซูเฉิงจะบ้าดีเดือดโจมตีเขาอย่างกระทันหันเช่นนี้ต้องเข้าใจว่าลูกน้องของเขาเฝ้าอยู่ท้ายเรือนเกือบ10 กว่าคนระหว่างทางที่เดินมาเป็นไปไม่ได้ที่ซูเฉิงจะไม่เห็น เขาไม่คิดเลยหรือว่าหากทำจางเตาเจ็บเขาก็ออกไปไม่ได้เช่นกันเขาบาดเจ็บอยู่และเขาเลี่ยงท่านี้ไม่ได้อยู่แล้วแต่เขามีนักสู้มือดีอยู่ด้านหลังคนหนึ่งเขาตาไวมือเร็วคว้าข้อมือข้างขวาของซูเฉิงไว้มั่นทันทีแต่นี่เป็นท่าลวงของซูเฉิงตั้งแต่แรก หรือกล่าวได้อีกอย่างว่าจงใจป้อนท่านี้ให้พวกเขาสองคนเองมือซ้ายของเขาแอบหยิบแจกันกระเบื้องสีขาวข้างขึ้นมา นานแล้วจากนั้นก็พาดลงที่ศีรษะของจางเตาอย่างแรงจางเตาหัวแตกทันทีคนที่อยู่ด้านหลังจะขวางก็ยังขวางไม่ทันซูเฉิงกลับไปทำนาอยู่หลายปีจนคนอื่นแทบลืมไปแล้ว ว่าสมัยที่เขาเป็นหน่วยคุ้มกันเขาสู้อย่างไม่คิดชีวิตอย่างไร มืออันธพาลอ้อมมาด้านหน้าคิดจะชกซูเฉิงให้ล้มด้วยหมัดเดียวแต่นึกไม่ถึงว่าจะถูกซูเฉิงจะถีบเข้าที่กลางหน้าอกจนล้มฟาดกับพื้นอย่างแรง ซูเฉิงกระชากคอเสื้อของจางเตาแล้วชกเปรี้ยงเข้าไป นางอ้วนสมควรตายหรือหืม ทั้งอ้วนทั้งโง่หรือหืม เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าตอนนั้นข้าพาเจ้าออกมาจากมือของพวกโจรป่าอย่างไร จริงสิเขาลืมไปได้อย่างไรพวกเขาเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรป่าดาวกระจายถูกปล้นเขาก็ถูกจับตัวไปด้วยซูเฉิงคือคนที่บุกเดี่ยวไปช่วยเขา และเอาดาวกระจายออกมาอย่างไม่คิดชีวิต ราคาที่ต้องจ่ายก็ย่อมสาหัสเป็นแน่อยู่แล้ว มือขวาของซูเฉิงเกือบใช้การไม่ได้จึงทำได้เพียงกลับภูมิลำเนาไปทำไร่ทำนาสาเหตุก็เกิดขึ้นจากตรงนี้มือข้างที่ซูเฉิงใช้สั่งสอนเขาก็คือมือขวาข้างนั้นที่ใช้การไม่ได้แล้ว เห็นได้ชัดว่ากำลังแขนเบาลงไปโขแต่หากใช้สั่งสอนจางเตาที่มีบาดแผลแต่เดิมก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ซูเฉิงกดจางเตาลงถูกับพื้นกำปั้นที่ชกลงไปถี่รัวดัง หิมะตก ตราบใดที่ชกไม่ตายก็จงชกให้ใกล้ความตาย จางเตาเห็นข้าไม่หาเรื่องเจ้า เจ้าก็เลยคิดว่าข้ากลัวหรือไง รังแกถึงลูกสาวข้าเบื่อโลกแล้วใช่หรือไม่ไอ้บัดซบ จางเตาถูกชกตีจนเริ่มสงสัยในชีวิตแน่นอนว่าลูกน้องที่เฝ้าอยู่ท้ายเรือนต้องได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวด้านใน แต่พวกเขานึกว่าคนที่โดนทุบตีคือซูเฉิง พวกเขายิ่งพังยิ่งรู้สึกว่าผิดปกติสุดท้ายก็กรูกันเข้าไป จางเตาในเวลานี้จมูกเขียวหน้าบวมช้ำราวกับคนใกล้ตาย ทุกคนตกใจหน้าถอดสีจากนั้นก็พากันแยกเขี้ยวยิงฟันพุ่งเข้าหาซูเฉิงจะสู้กันตัวต่อตัวหรือ1ต่อ2หรือ1ต่อ3ซูเฉิงไม่มีปัญหาแต่หากต้องประมือกับชายฉกรรจ์10 กว่าคน ซูเฉิงก็ลำบากอยู่พอสมควร ในขณะที่สถานการณ์ด้านในมีฝั่งหนึ่งกำลังได้เปรียบประตูห้องพลันถูกถีบออกโดยขาอ้วนๆข้างหนึ่งซูเสียวเสี่ยวกับซูเออร์โกโก้ถือไม้กระบองพุ่งเข้ามาอย่างนักสู้ที่มาพร้อมกับไฟอันเดือดพล่าน ปล่อยพ่อข้าเดี๋ยวนี้ ซูเออร์โกกระโจนเข้าไปข้างในเป็นดั่งคำกล่าว ที่ว่าอ่อนกลัวแข็งแข็งกลัวหยาบ หยาบกลัวคนไม่คิดชีวิต อันธพาลพวกนี้คือพวกหยาบใช้ความรุนแรง ส่วนคนของตระกูลซูทำเพื่อปกป้องซึ่งกันและกัน จึงเป็นพวกไม่คิดชีวิตพวกเขาแลกหมัดกันอยู่พักหนึ่งสุดท้ายอันธพาล10 กว่าคนก็ถูกจัดการทั้งหมด และไม่มีใครกล้าพุ่งเข้ามาอีกเลย สามจอมอันธพาลแห่งตระกูลซูพากันหอบหายใจอย่างหนักซูเฉิงโยนไม้ในมือลงไปข้างๆเท้าของจางเตาพร้อมกล่าวขึ้นในขณะที่ยังหายใจหอบ จางเตา เจ้าจำคำของข้าเอาไว้ให้ดีข้าจัดการเจ้าได้ครั้งแรกก็จัดการเจ้าครั้งที่สองได้เหมือนกัน ถ้าเจ้ายังกล้าคิดทำร้ายถึงลูกสาวข้าอีกข้าเอาเจ้าตายแน่ แล้วทั้งสามคนก็เดินออกจากโรงหมอ การต่อสู้ในครั้งนี้สะบักสะบอมไม่น้อยมือขวาของซูเฉิงชาและข้อเท้าแพลง ส่วนใบหน้าของซูเออโกโดนชกไปหนึ่งหมัดทำให้มีเลือดออกจมูกเล็กน้อย คนเดียวที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยคือซูเสียวเสี่ยว ไม่ได้หมายความว่านางเป็นคนฝีมือดีนางตัวอ้วนเช่นนี้ที่จริงไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นักแต่เป็นเพราะผู้ชายสองคนนั้นช่วยรับแทนนางทั้งหมดต่างหาก พวกเจ้ามาได้อย่างไร ซูเฉิงถาม เอ้อโกบอกว่าท่านพ่อถูกจางเตาเชิญให้เข้าเมืองข้านึกแล้วว่าต้องเกิดเรื่อง ซูเสียวเสี่ยวเอ่ยตอบซูเฉิงกล่าว คราวหลังไม่ต้องมาข้ารับมือไหว ซูเสียวเสี่ยวชะงักแล้วท่านจะไม่ถามข้าสักหน่อยหรือว่าข้าทำอะไรกับจางเตา ซูเฉิงตอบกลับไปโดยไม่คิด มีอะไรให้ถามหรือต่อให้เจ้าทำอะไรลงไปก็ไม่ถึงขั้นลามถึงหัวของจางเตาได้เห็นอยู่ว่ามันต่างหากที่รังแกเจ้าแล้วเจ้าเสียเปรียบหรือไม่ คำตอบที่ผิดคาดไปจากจินตนาการทำให้ซูเสียวเสี่ยวชะงักไปครู่หนึ่ง ไม่เลยเจ้ากะ นางกล่าวรอยแผลเล็กๆบนหลังมือแทบไม่สมควรให้พูดถึงที่นางร้องให้เป็นเพราะปัญหาทางร่างกายต่างหากอาการบาดเจ็บไม่ได้รุนแรงเลย บอกลูกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปก่อเรื่องนอกบ้าน ต้องเชื่อฟังเป็นเด็กดีอย่าให้คนในบ้านต้องเป็นห่วงตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกนะทำไมพวกนั้นถึงไม่ทำคนอื่นทำแต่กับลูกหัดดูซะบ้างว่าตัวเองมีปัญหาอะไรคำพูดที่ซูเสียวเสี่ยวได้ยินบ่อยที่สุดตอนเด็กๆก็คือคำพูดที่ตรงไปตรงมาและความหมายลึกล้ำเหล่านี้ต่อให้ไม่ใช่ความผิดของนางพวกเขาก็ไม่เคยฟังคำอธิบายจากนางเลยสักครั้ง เพียงคำว่าเข้มงวดกับตัวเองผ่อนปรนกับผู้อื่นก็ทำให้การกีดกันและการกลั่นแกล้งที่เคยประสบพบเจอถูกมองข้ามและผ่านพ้นไปอย่างง่ายดาย ซูเสียวเสี่ยวมองพ่อซู ท่านพ่อไม่กล่าวโทษที่ข้าไม่บอกท่านเรื่องทำจางเตาบาดเจ็บหรือเจ้ากะถ้าข้าบอกท่านพ่อวันนี้ท่านก็คงไม่ไปพบเขาโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวแน่ๆ ซูเฉิงปัดมืออย่างไม่สนใจ เจ้าไม่เสียเปรียบก็ดีแล้ว ต่อให้ข้าไม่ไปหาเขาสักวันหนึ่งเขาก็ต้องมาฆ่าถึงที่มันไม่ต่างกันหรอก แล้วอีกอย่างเจ้าเพิ่งจะ16ไม่ใช่60จะคิดมากเช่นนั้นทำไมกัน 26 นางแก้คำอยู่ในใจ อันที่จริงนางสามารถทำได้รอบคอบมากกว่านี้ แต่เหตุใดถึงไม่บอกกล่าวล่วงหน้า นางเองก็ไม่รู้ นี่เป็นความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนอย่างหนึ่ง นางเองก็ไม่รู้จะอธิบายออกมาอย่างไรขณะที่กำลังครุ่นคิดซูเฉิงเอ่ยปากอีกครั้งว่าแต่พวกเจ้ามาด้วยกันทั้งสองแล้วใครดูแลเด็กๆลูกเขยล้มป่วยไม่สบายไม่มีเรี่ยวแรงดูแลเด็กสามคนแน่ๆแน่นอนว่าพึ่งพาไว้ถิงไม่ได้อยู่แล้วเจ้าหมอนั่นลงจากเตียงด้วยตัวเองยังไม่ได้เลย ซูเสียวเสี่ยวตอบกลับ ข้าหาคนอื่นมาช่วยดูแลแล้วเจ้ากะ